สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในรายการดีๆรายการเดิมๆแบบนี้กันอีกแล้วนะครับพบกันเป็นประจำในทุกๆเช้านะครับพี่ๆและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่291 กันแล้วนะครับผมหรือว่า291นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผม แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมทั้งหมด2ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับผมจะเป็น LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับ ส่วนช่องทางถัดมานะครับผมจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับถ้าหากว่าผมไม่ได้รับสายนะครับผมโปรดรอสัก ครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการติดต่อกลับไปนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมในทุกๆ EP นะครับท่านใดนะครับผมชอบใจรายการไหนนะครับผมซึ่งจะมีพระตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมบนนี้นะครับผมเรียงไปจนถึงหมายเลขที่25ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับถูกใจรายการไหนก็ให้จดไว้ได้เลยนะครับผม พี่ๆต้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะครับและขั้นตอนถัดมานะครับผมก็ให้จดจำเป็นหมายเลขที่พี่ๆถูกใจนะครับผมส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผม พิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแจ้งแค่ว่าสนใจเช่าบูชานะครับผมรายการที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมรับประกันนะครับผมพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมฉลองเรื่องสมณศักดิ์นะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเนี่ยนะครับ ตำบลไร่ส้มนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมพ.ศ. 2503นะครับผมมาพร้อมกับกล่อง กำมะหยี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมรุ่นแรกรายการนี้นะครับผมรายการที่1ใน EP นี้นะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆ700 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่1นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปี 2503 นะครับพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ อันนี้เป็นรายการที่1ใน EP นี้นะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่2แล้วนะครับหมายเลขที่2นี้นะครับผมรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้2นะครับเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการหมายเลขที่2นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่องนะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ900 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ900 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมนี่นะครับ มันจะเป็นฝั่งตะกรุดนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่2นี้นะครับ ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยงดงามนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทนะครับรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่3นะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับหมายเลข3นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่3แล้วนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการที่3ใน EP นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 4 แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่4นะครับ
รายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่4นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆนะครับผมมีรอยจานเดิมๆนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อกวยชุตินาถาโรนั่นเองนะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมมีรอยจานเดิมๆเลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถูกใจอะไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นรายการที่4แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับพอดีมือไปชนไฟนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่5แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่5นี้นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมพระกริ่งนะครับผมที่ระลึกนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเป็นพิมพ์กรรมการนะครับพี่ๆวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับนี่นะครับผมเป็นมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้นะครับผมสำหรับจะเป็นรายการที่5นะครับผมพระกริ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ หมายเลขที่5นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับ700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระกริ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมอันนี้จะเป็นด้านล่างจะเป็นก้นทองนะครับผม ใต้ฐานของพระกริ่งนะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปันรายการนี้นะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับผมถูกใจท่านใดก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่6แล้วนะครับสำหรับรายการที่6นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับ รายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผิวเก่าๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผม หรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่เป็นรายการที่6แล้วนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม ลองดูวัดสาแกนะครับ
แบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่7แล้วนะครับ
สำหรับหมายเลขที่7นี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา600 บาทนะครับสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมนี่นะครับ อาจารโรนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทอสร้างถวายนะครับผมเมื่อปีพ.ศ. 2507นะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับผมปี 2507 นั่นเองนะครับ เหรียญผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่7ใน EP นี้แล้วนะครับราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่8แล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่8นี้นะครับผมจะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมเนี่ยนะครับพระผงของขวัญนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผมรายการที่8นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ600 บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม สำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหมายเลขที่8นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหาดูหาชมกันยากมากนะครับ
รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่9แล้วนะครับผมหมายเลขที่9
นี่นะครับผมจะเป็นพระพุทธโสธรนะครับเป็นรุ่นประวัติศาสตร์นะครับผมกรมตำรวจนะครับผม80 ปีนะครับรายการหมายเลขที่9นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระพุทธโสธรนะครับผมรุ่นประวัติศาสตร์80 ปีกรมตำรวจนะครับ อยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสวยจริงๆนะครับผมลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับผม เป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับเพราะว่านะครับผมถ้าผิวองค์หลวงพ่อนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับผมเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับเวลาที่โดนอากาศนะครับผมผิวมักจะเปลี่ยนนะครับพี่ๆทางที่ดีที่สุดนะครับคือเลี่ยมเก็บไว้แบบนี้นะครับนี่นะครับจะคงสภาพผิวพระไว้แบบนี้เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่9นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่10แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่10นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรเหมือนกันนะครับผมรายการที่10นะครับแต่อันนี้จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่10นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับหลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่10ใน EP นี้นะครับ รุ่นประวัติศาสตร์80 ปีกรมตำรวจนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นผิวสีเงินนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่10แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่11แล้วนะครับหมายเลขที่11นี้นะครับผมจะเป็นพระสังกัจจายนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผมทำบุญอายุครบ92ปีนะครับพ.ศ. 2521นะครับผมพระสังวราพิมลเถรนะครับหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับหมายเลขที่11นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำ มาให้พี่ได้รับชมกันนะครับ รายการที่11นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ราคา300 บาทนะครับสำหรับพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ300 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปี21นะครับ นี่นะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับพี่ๆหมายเลขที่11นะครับ นี่จะเป็นใต้ฐานนะครับผม ฝั่งตะกรุด1ดอกนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่11นะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผมถ้าได้ถูกใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมวงไหนนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่12แล้วนะครับผมหมายเลขที่12นี้นะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับแผ่เมตตาปลุกเสก5ไตรมาสนะครับพี่ๆตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518นะครับผมถึงพ.ศ. 2522นะครับ รายการที่12รายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้รับชมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆพอดีอันนี้เจ้าของแกเก็บไว้นานแล้วนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่ได้เอาออกมาดูเลยนะครับผมเจ้าของนะครับผมเช่ามาก็เช่ามาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมรายการที่12นะครับองค์นี้มีตำหนิตรงด้านบนนี้นะครับผมองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆในราคา300บาทนะครับ300บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมจะมีบินตรงมุมซ้ายด้านบนนะครับ นี่นะครับแต่ผิวนี้ถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะครับที่เป็นตำหนินะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆผิวองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม300บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมถือว่าสวยๆเลยนะครับ แต่จะมีตำหนิตรงมุมตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม300บาทเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ สำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ รายการที่12แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ถ้าใดถูกใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่13นะครับหมายเลขที่13นี้นะครับผมจะเป็นพระนาคปรกนะครับที่ระลึกนะครับผมฉลองพระประธานนะครับผมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพ.ศ.นะครับผม2564นะครับพี่ๆมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับจะเป็นพระนาคปรกองค์เล็กนะครับผมรายการที่13นี้นะครับผมรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่13นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนาคปรกนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับผมปี64นะครับ นี่นะครับผมอักขระด้านหลังนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ องค์เล็กมากๆนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ อันนี้เป็นรายการที่13ใน EP นี้แล้วนะครับผม ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่14แล้วนะครับหมายเลขที่14นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับปี31นะครับผม องค์นี้ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ หมายเลขที่14นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500บาทนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับ ปีพ.ศ. 2531นะครับผมนี่นะครับวัดสระแกนะครับผมศรีอยุธยานะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่15แล้วนะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2เนื้อผงใบลานนะครับอยู่ในกรอบเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่15นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับผมเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นิ้วมือคมชัดนิ้วเท้าคมชัดเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมหลังยันดวงใหญ่นะครับ อักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมด้านบนจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อปริ้นๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับหมายเลขที่15แล้วนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่16แล้วนะครับหมายเลขที่16นี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับผมหมายเลขที่16นี้ก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผม สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะนะครับผมหมายเลขที่16นะครับ800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ด้านล่างจะเป็นฝังตะกรุด2ดอกนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการที่16นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่17แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่17นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมปีพ.ศ. 2469นะครับวัดพญาตการามนะครับผม รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมพ.ศ. 2469นะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับผม ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ ถูกใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ LINE แอดนะครับผม174 OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผม 0903251096 นะครับผม สวยสดงดงามครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่18แล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมหลวงพ่อคูณปี19นะครับผมรุ่นสร้างบารมีปี2519นะครับ นี่นะครับมีรอยจานเดิมๆด้วยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ.
2519 นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 18 นี้นะครับ นี่นะครับมีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ทุกท่านด้วยนะครับผมนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพ.ศ. 2519 นะครับผมเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมปี 19 นะครับผมพร้อมรอยจานเดิมๆแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รุ่นสร้างบารมีปี 2519 ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมที่สุดนะครับผมของหลวงพ่อคูณแล้วนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับอันนี้เป็นรายการที่ 18 แล้วนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็น รายการที่ 19 นะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่น 2 นะครับหมายเลขที่ 19 นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ FC นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ รุ่น 2 นะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ 19 นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 20 แล้วนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จหยกแดงมณีนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหยกแดงมณีนะครับผมรายการที่ 20 นี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันก่อนได้นะครับผม สวยสดงดงามครับสำหรับพระสมเด็จหยกแดงมณีนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมพี่ๆจะเป็นรายการที่ 21 แล้วนะครับหมายเลขที่ 21 นี้นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังหลังยัน4นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 21 นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน650 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับ วัดหนังหลังยัน4นะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สนใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่22แล้วนะครับ รายการที่22นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับเนื้อก้นครกนะครับผมหลังยันนะนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา800บาทนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ800บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผม นิ้วมือคมชัดนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลังยันนะนะครับผมนี่นะครับ อักขระอักษรนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่22นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้800 บาทเท่านั้นนะครับผม ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่23แล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่23นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา800 บาทนะครับผมพระปิดตามหาเสน่ห์เนื้อผงเกสรนะครับ800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่23นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับผมอักขระอักษรนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่24แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่24นี้นะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับผม พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมเห็นไหมครับสวยๆเดิมๆนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับผม ราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ หมายเลขที่24นี้นะครับผม ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับผมของใน EP นี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับพิมพ์ผ่าปากนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทีมวัดช้างให้นั่นเองนะครับ นี่นะครับผม รายการที่ 25 นี้นะครับผมองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการที่25 นี้นะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม 400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระอาจารย์ทิมนะครับผมหรือว่าพระครูวิสัยโสพลนะครับในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมปี 08 นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่ 25 นะครับผมรายการสุดท้ายของใน EP นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมนะครับผมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมติดต่อได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ